สิบห้า ข้อคิดที่ได้จากหนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว ข้อหนึ่ง เลิกกลัวการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิด การหันเข้าหาตัวเองใช้เวลากับตัวเองจะช่วยให้คุณได้ทำสิ่งต่างๆ ตรงตามความรู้สึกที่แท้จริงของคุณเอง ข้อที่สอง เลิกอยู่กับใครสักคนตลอดเวลา คนที่รู้จักโดดเดี่ยวบ้างในบางครั้ง ไม่พึ่งพาคนอื่น ไม่อยู่แต่กับคนอื่นตลอดเวลา จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะทำให้คุณมีความเข้มแข็งภายในจิตใจ มากกว่าที่จะพึ่งพาคนอื่น และมันจะทำให้คุณเกิดการยอมรับและภูมิใจในตัวเอง ข้อสาม เลิกโยนความผิดให้คนอื่น หากคนเราไม่รู้จักรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างผิดพลาดลงไป คุณก็จะไม่มีวันที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นถ้าคุณทำผิดก็แค่ยอมรับ รับผิดในเรื่องที่ทำ ยอมรับแบบแมนๆไปเลย แต่คุณจะต้องจำไว้ว่า ต้องให้มันเป็นบทเรียนที่คุณจะไม่ทำผิดซ้ำในเรื่องเดิมอีก ข้อที่สี่ เลิกปกปิดข้อด้อยของตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาเพอร์เฟกต์ ทุกคนมีข้อบกพร่องในตัวเองทั้งสิ้น ใครจะมีมาก ใครจะมีน้อย ใครจะมีปมด้อย มันมีทั้งนั้นแหละค่ะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ปกปิด ยอมรับในความเป็นตัวของตัวเอง จะทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำ ข้อห้า เลิกปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง การที่คุณกดดันตัวเองเอาไว้ข้างใน ปกปิดความรู้สึกภายใน ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าต่อต้าน ไม่กล้าปฏิเสธ มันจะทำให้คุณยิ่งเจ็บปวด ถ้าคุณกล้าที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกจริงๆของคุณ คุณจะไม่เจ็บปวดและจะไม่เครียด ข้อหก เลิกปรับตัวตามวิถีของคนอื่น นานแค่ไหนแล้วคะ ที่คุณปล่อยให้คนอื่นย่ำยีหัวใจ ทำตามในสิ่งที่คนอื่นชอบ เพื่อจะให้เขาพอใจ นั่นแปลว่าคุณไม่เคยเคารพตัวเองเลย ลองหันกลับมาทำตามสิ่งที่หัวใจตัวเองบอก ไม่ใช่ทำตามความพอใจของผู้อื่น ข้อเจ็ด เลิกใส่ใจกับมาตรฐานของสังคม ตัวตนของคุณอยู่ตรงไหน คุณมีความเป็นตัวของตัวเองยังไง ไม่ต้องแคร์มากก็ได้ว่าสังคมจะตัดสินคุณว่ายังไง ถ้าสิ่งที่คุณทำไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ทำตามความพอใจของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใส่ใจกับมาตรมาตรฐานของสังคม คุณจะรู้สึกว่า คุณยังไม่เป็นที่ยอมรับ คุณยังไม่มีข้าวของราคาแพง คุณยังไม่สวยมากพอ คุณยังไม่ได้ทำให้สังคมพอใจ คุณก็จะสรรหาสิ่งต่างๆ ซึ่งมันไกลจากมาตรฐานของตัวคุณเองออกไปเรื่อยๆ ข้อแปด เลิกปรึกษาแล้วค่อยตัดสินใจ เวลาเวลาที่คุณจะต้องเลือกทิศทางชีวิตของตัวเอง คนที่จะตัดสินใจได้ดีที่สุดคือตัวคุณเอง ไม่ใช่ไปปรึกษาใครต่อใคร แล้วก็ตัดสินใจออกมาโดยที่ไม่ใช่ความคิดของคุณ แล้วคุณก็มานั่งเสียใจในภายหลัง ข้อ เก้า เลิกวิตกกังวลโดยไม่มีสาเหตุ จิตใจของคนเราจะมั่นคงได้ ก็ต่อเมื่อเราควบคุมระยะห่าง และระดับอิทธิพล ระหว่างตัวเองกับสังคมหรือตัวเองกับคนรอบข้างได้อย่างเหมาะสม ข้อ สิบ เลิกหวังว่าคนอื่นจะทำให้เรามีความสุข คนที่กลัวการทำอะไรคนเดียวจะไม่เข้าใจว่า เวลาที่ต้องอยู่ตามลำพังคือเวลาอันมีค่า เขาจึงเอาเวลาของตัวเอง ให้คนอื่นแทรกแซงในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ข้อ สิบเอ็ด เลิกวิ่งหนีความเจ็บปวด การลุกขึ้นมายืนจากจุดที่ต่ำที่สุด ด้วยความมั่นใจ ยอมรับความเจ็บปวด และก้าวผ่านไปให้ได้ คุณถือว่าเป็นคนเข้มแข็งที่สุดแล้วค่ะ ข้อ สิบสอง เลิกคิดว่าเรามีเพื่อนกี่คน เพื่อนเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายขึ้น การยอมรับตัวตนที่แท้จริงของกันและกันต่างหากที่ควรจะเรียกว่าเพื่อน ดังนั้นไม่ต้องนับว่าคุณมีเพื่อนกี่คน ถ้าคุณมีเพื่อนน้อย แต่เพื่อนของคุณมีแต่เพื่อนที่มีคุณภาพดี เป็นเพื่อนแท้ของคุณ ก็ถือว่าคุณโชคดีมากๆ ข้อ สิบสาม เลิกฝืนคบกับความสัมพันธ์ที่เหลือไว้แต่คนดีๆ โดยไม่ต้องประนีประนอม จะนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุข ถ้าใครที่คุณรู้สึกว่าเขาคิดลบ เขาไม่ใช่คนดี คุณไม่ต้องฝืนคบ แต่คุณสามารถที่จะเลือกคบแต่คนที่ดีมีกัลยาณมิตร สนับสนุนคุณให้กำลังใจคุณ ชีวิตของคุณคุณเลือกเองได้ ข้อ สิบสี่ เลิกละทิ้งความฝันหรือเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายและไปให้ถึงเป้าหมายเป็นเรื่องที่ดี มันจะทำให้คุณพยายาม มันจะทำให้คุณมีความมุ่งมั่นปรารถนาในชีวิตว่าจริงๆแล้วคุณเกิดมาเพื่อจะทำอะไร การมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้คุณลงมือทำเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น และข้อสุดท้าย ข้อ สิบห้า เลิกกลัวการเปลี่ยนแปลง ลองใช้ชีวิตออกจากคอมฟอร์ตโซนบ้างก็ได้ ชีวิตคนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เปลี่ยนเพื่อน เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เราทุกคนล้วนอยู่ในการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต คนที่ใช้ชีวิตเดิมๆอยู่ที่เดิมๆอยู่ในคอมฟอร์ตโซนต่างหากที่น่ากลัวกว่า ดังนั้นหวังว่า สิบห้า ข้อคิด พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว จะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น มีพลังในตัวเอง และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ